ขอต้อนรับสู่ช่อง จอมยุทธ์พากย์มังงะ จอมยุทธ์หลุดโลก ตอนที่ 36 ที่นี้ที่ไหน เฮ้ย แกทำอะไรนะอ้าว ยังไม่ตายอีกเหรอ ที่นี่คือเวทีหลัก ของรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายสินะ ว่าแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เจ้ากำลังทำอะไรนะ ก็พอดีว่าแถวนี้มันไม่มีเสื้อเลยนะสิ ก็เลยว่าอยากจะขอยืมเจ้าสักหน่อย แถวนี้ ทำไมถึงไม่มีเสื้อผ้างั้นเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้าเข้าใจละ พอเข้ามาก็เกิดการต่อสู้เลยสินะ ทุกคนเป็นศัตรูกันก็ไม่แปลกหรอก แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วอีกสองคนล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้า ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน พอรู้สึกตัวอีกที ก็เหลือเพียงแค่ข้ากับเจ้าแล้ว งี้นี่เอง ต่อให้มาจากทางเข้าเดียวกัน แต่ก็จะถูกสุ่มแยกไปสินะ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ที่จะได้หลุดพ้นจากไอ้เจ้าอสุรกายนั่น ว่าแต่ว่าเจ้าเถอะ บาดแผลสาหัสเอาเรื่องเลยนะ สภาพแบบนี้น่ะ มีแต่จะเป็นตัวถ่วง บ้าเอ้ย ดันมาลดการป้องกันต่อหน้าศัตรูซะได้ สภาพแบบนี้ ฉันสู้กับเขาไม่ได้แน่ นี่ ข้าจบแล้วงั้นเหรอ อย่าขยับละ การใช้พลังที่ไม่ถนัด มันไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน นี่เขา กำลังรักษาข้างั้นเหรอ ไม่มีทางนะท่านมาจินวอน กำลังใช้พลังรักษาของฉันอยู่งั้นเหรอคะ ไหวไหมเนี่ย นี่มัน เป็นไปได้ด้วยงั้นเหรอ เขาไม่เคยจับตัวเลนท่านมาจินวอนตอนนี้ถอดเครื่องกดพลังเลยนี่นา หรือว่า พลังดูดกลืนนั่น ไม่ใช่พลังคอสโมตั้งแต่แรก รีบไปกันเถอะ ก่อนที่พวกเราจะเสียพวกตัวแข็งแกร่งไปมากกว่านี้ ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า ข้าเป็นศัตรูกับเจ้าเชียวนะ รอบสุดท้ายนี่เป็นการแข่งเดียวนะ ฮะ ก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไง มีหรือที่ข้า จะทิ้งเครื่องตรวจจับพลังประสิทธิภาพสูงไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งานน่ะเพราะงั้น รีบตรวจจับพวกที่แข็งแกร่ง ที่อยู่ใกล้ๆนี้แล้วบอกข้ามาซะ เดี๋ยว ตาแบบนี้มันดูคุ้นๆแฮะ ไม่เนียนอยู่สินะ ว่าแกจะทำอาวุธดีๆชิ้นเดียว ที่ตัวเองมีหลุดมือไปได้ ตอนนี้แกน่ะ ก็เป็นได้เพียงแค่ เหยื่ออันโอชะของข้าเท่านั้น มนุษย์โลกเอ๋ย ของพนันน่ะไม่จำเป็นหรอกเว้ยเจ้าโง่ ความยิ่งพยอง มีแต่จะทำให้เจ้าอ่อนแอลง ถ้าไม่มีอาวุธนั่น เจ้าก็ไม่มีทางสร้างรอยขีดข่วนให้กับข้าได้หรอกอ๋อ หมายถึงตัวเองสินะ ฮะ ทั่วทั้งร่างแก มีแต่ใบมีดสีฟ้า พลังคอสโมของเผ่าแมนแท็กสินะ ลูกไม้ตื้นๆเยอะจริง งั้นเหรอ ควันนี่ ไม่ใช่พิษ หมายความว่า คิดจะบดบังวิสัยทัศน์แล้วเล็งจุดบอดสินะ แต่เสียใจด้วยนะ ร่างกายนี้ไม่มีจุดบอด ฮะ แล้วยังไง ทะลุเกต ของบาซิลิสได้งั้นเหรอ อาวุธนั่น เอ๊ะ แค่ก้อนหินธรรมดาเองนี่ บ้านะ พลังคอสโมของเผ่าเดคาบุส ใช่ ต่อให้ไม่มีแท่งเหล็กนั่น ข้าก็สร้างอาวุธ จากสสารอนินทรีย์ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ เจ้าอสรพิษ เท่านี้ก็จัดการไปได้หนึ่ง ฮะ อะไรกัน การสะกดจิตน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วแท้ๆนี่ อะ เป็นอย่างนั้นเองสินะ เป็นฝีมือของเผ่า โนมาดิสสินะ แอแฮมสวัสดีครับทุกคน ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนานนะ ตอนนี้ พระเอกคือใจดีกว่าที่คิดแฮะ เอาพูดตรงๆนะ ปวดหัวแทนมาร์คจริงๆ รอบตัวมีแต่อะไรไม่รู้แบบมาร์คจะ crazy แต่ว่าตอนนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าพระเอกอ่ะมันเก่งขนาดไหนก็คือ ดูแล้วแค่มองเฉยๆก็สามารถก๊อปปี้ได้เลย ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าพลังก๊อปปี้หรือว่าพลังฟื้นฟูพลังชีวิตอ่ะ มันมาจากเอเลี่ยนหรือว่าคอสโมจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามาจากอะไรที่เหนือกว่านั้น ตอนนี้ยังงงอยู่นะว่าพระเอกเก่งขนาดไหน เอาจริงก็อยากจะพูดถึง8นาทีนะแต่กลัว มันดูจะเป็น clickbait เกินไปหมายถึงว่าจะล่อคนดูเกินไป ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ก็ คลิปตัวต่อไปก็ขอดูก่อนแล้วกันว่าจะทำแบบนี้ดีไหม เพราะว่าตอนนี้มันสั้นมากคือแบบ ตอนมันสั้นอะแล้ว เสียงภาคตัวละครอะไรมันก็น้อยด้วย ก็นั่นแหละ สำหรับวันนี้ไปละบาย